สวัสดีเช้าวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในเช้าวันนี้เราก็นำข่าวสารสำคัญมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบเหมือนเช่นเคยนะคะ และสำหรับในเช้าวันนี้น้อยก็นำข่าวสารสองเรื่องสำคัญมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ โดยเรื่องแรกนะคะจะเป็นเรื่องสำหรับกลุ่มผู้ที่อยู่ในประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ที่หลายๆคนสอบถามเข้ามาว่ามีเงินชราภาพไหม และต้องทำอย่างไรถึงจะได้รับเงินชราภาพ และจะได้รับเงินชราภาพเมื่ออายุเท่าไหร่ ที่สำคัญเงินชราภาพของม สี่สิบ นั้นจะได้กันเท่าไหร่นะคะ ส่วนเรื่องที่สองก็จะเป็นเรื่องของผู้ที่อยู่ในกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางกระทรวงการคลังได้มีการออกประกาศแจ้งเตือนมานะคะสำหรับผู้ที่ผ่านเข้าร่วมบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ เนื่องจากว่ามีทั้งผู้ที่ผ่านเข้าร่วมบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตั้งแต่แรก รวมถึงมีผู้ที่ผ่านการพิจารณาคุณสมบัติในรอบอุทธรณ์นี้ด้วยนะคะ ซึ่งทางกระทรวงการคลังในตอนแรกมีการประกาศแจ้งออกมาว่าจะสามารถรับเงินย้อนหลังได้เพียง สาม เดือนเท่านั้น แต่ตอนนี้นะคะทางกระทรวงการคลังได้ออกประกาศใหม่แล้วนะคะว่าสามารถรับเงินย้อนหลังได้สูงสุดถึง หก เดือน เพราะฉะนั้นจะทำให้ผู้ที่ผ่านเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่นี้ ถ้าหากยืนยันตัวตนทันภายในกำหนดก็สามารถรับเงินย้อนหลังได้ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมสูงสุดถึง สองพันหนึ่งร้อย บาทสำหรับรูดซื้อสินค้านั่นเองนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องแรกกันก่อน นั่นก็คือสำหรับกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายๆคนสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของเงินชราภาพ ว่ามีไหมเงินชราภาพสำหรับผู้ที่อยู่ในกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ถ้ามีจะรับได้เมื่อไหร่และรับได้เท่าไหร่ยังไงบ้างนะคะ ซึ่งตรงนี้เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนสำหรับกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ซึ่งมาตรา สี่สิบ นั้นจะสามารถรับเงินชราภาพได้เมื่ออายุ หกสิบ ปีนะคะ ไม่ใช่ ห้าสิบห้า ปีนะ ห้าสิบห้า ปีจะเป็นของกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม กับ สามสิบเก้า เท่านั้นนะคะ ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ จะรับเงินชราภาพได้ต้องมีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ส่วนผู้ที่จะได้รับเงินชราภาพนะคะ จะต้องอยู่ในแผนที่ สอง และ สาม เท่านั้น ซึ่งม สี่สิบ จะมีอยู่ด้วยกัน สาม แผน ใครที่อยู่ในแผนที่หนึ่ง ซึ่งจ่ายอยู่ เจ็ดสิบ บาท กลุ่มนี้จะไม่มีเงินชราภาพนะคะ นั่นก็คือส่งเพื่อรักษาสิทธิประโยชน์เท่านั้นเอง แต่เมื่ออายุครบ หกสิบ ปีจะไม่มีเงินชราภาพนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราอยู่ในแผนที่สอง และแผนที่สาม นั่นก็คือจ่ายอยู่ที่เดือนละ หนึ่งร้อย บาทกับ สามร้อย บาทกลุ่มนี้จะมีเงินชราภาพ แต่การจะรับเงินชราภาพรับได้เท่าไหร่ แต่ละคนนั้นจะได้เงินชราภาพไม่เท่ากันสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ ตรงนี้สำหรับผู้ประกันตนที่อยู่ในแผนที่สอง คือจ่ายอยู่ที่เดือนละ หนึ่งร้อย บาท ถ้าเราอยากรู้ว่าเราจะได้รับเงินชราภาพเท่าไหร่ ก็คือให้เรานำห้าสิบ บาท คูณกับจำนวนเดือนที่เราส่งนะคะ ก็คือเราส่งหนึ่งร้อยบาทเนาะเราจะส่งมากี่เดือนก็ตามไม่ว่าจะส่งบ้างไม่ส่งบ้าง ตรงนี้ได้คืนนะคะ เฉพาะเดือนที่เราส่งอย่างเช่น ในหนึ่งปีเราส่งแค่หกเดือน เราก็จะได้คืนหกเดือนที่เราส่งนั้น แต่เงินที่ได้คืนไม่ใช่ว่าเราส่งหนึ่งร้อยบาทได้คืนหนึ่งร้อยบาทไม่ใช่นะคะ ก็คือเราส่งอยู่ที่เดือนละหนึ่งร้อยบาทจริงแต่เงินหนึ่งร้อยบาทนี้จะเป็นเงินสำหรับที่เราไปใช้ในเรื่องของสิทธิประโยชน์ที่เราสามารถเบิกเงินชดเชยกรณีการขาดรายได้ได้วันละสามร้อยหรือว่าค่าทำศพที่จะได้รับอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเงินในส่วนที่เราจ่ายหนึ่งร้อยแต่ทางภาครัฐจะมีการจ่ายสมทบให้ห้าสิบบาท ซึ่งห้าสิบบาทตรงนี้เนี่ยจะเป็นเงินในส่วนที่เราจะได้รับคืน เพราะฉะนั้นผู้ประกันตนมาตราสี่สิบที่อยู่ในแผนที่สองที่จ่ายอยู่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าเราจะได้รับเงินชราภาพเท่าไหร่ เมื่อตอนที่เราอายุหกสิบปีก็คือเราสามารถนำห้าสิบบาทคูณจำนวนเดือนที่เราส่งได้เลย แต่ถ้าหากว่าเราอยู่ในแผนที่สามจ่ายอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะ กลุ่มนี้ก็คือให้นำหนึ่งร้อยห้าสิบบาท คูณจำนวนเดือนที่เราส่งเช่นเดียวกันกับแผนที่สอง ก็คือแผนที่สอง คูณด้วยห้าสิบบาท แผนที่สามคูณด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนั่นเอง แต่ถ้าเราจำไม่ได้ว่าเราส่งมานานขนาดไหนส่งมากี่ปีกี่เดือนตรงนี้เราสามารถตรวจเช็คได้ที่สำนักงานประกันสังคมทุกแห่งทั่วประเทศเลยนะคะ ส่วนที่หลายๆคนบอกว่ารับได้ตอนอายุหกสิบเท่านั้นหรอ ถ้าเป็น หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม ได้ไหม ผู้ประกันตนมาตราสี่สิบสามารถรับเงินชราภาพเมื่ออายุเท่าไหร่ก็ได้ ถ้าหากว่าเกิน หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปแล้ว บางคนอาจจะส่งไปจนถึงอายุเกิน หกสิบห้า ปี แต่รู้สึกว่า เอ้ย เราอยากได้รับเงินชราภาพออกมาใช้จ่าย เราก็สามารถไปลาออกที่สำนักงานประกันสังคม แล้วก็รับเงินชราภาพของเราก็คือแผนที่สองเอา ห้าสิบ บาทคูณจำนวนเดือนที่เราส่ง แผนที่สามเอา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทคูณจำนวนเดือนที่เราส่งนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินชราภาพของผู้ประกันตนมาตราสี่สิบที่หลายๆคนสอบถามกันเข้ามานะคะว่าทำยังไงถึงจะได้รับหรือว่าได้รับกันเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าหากว่าใครยังมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะส่วนในเรื่องที่สองนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งตรงนี้ทางกระทรวงการคลังได้มีการแจ้งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่ามีการขยายเวลาการไปยืนยันตัวตนแบบมีย้อนหลังให้ด้วย จนถึงวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองห้าหกหก เลย ซึ่งกลุ่มนี้สามารถรับเงินสำหรับรูดซื้อสินค้าได้สูงสุดถึง สองพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ นั่นก็คือเมื่อเราตรวจพบว่าเราผ่านคุณสมบัติมีติ๊กถูก สอง อันเรียบร้อยแล้วก็ให้เราไปยืนยันตัวตนที่ธกสกรุงไทยออมสินได้เลย โดยทางธนาคารธกสแล้วก็ออมสินเนี่ยจะให้บริการยืนยันตัวตนวันสุดท้ายคือ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม แต่ถ้าหากเป็นธนาคารกรุงไทยจะให้บริการยืนยันตัวตนโดยไม่มีวันกำหนดการสิ้นสุดเลย จะยืนยันตัวตนวันไหนก็ได้นะคะและสำหรับผู้ที่ผ่านเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้รับเงินย้อนหลังอย่างเช่นคนที่ยืนยันตัวตนผ่านภายใน ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ ก็จะได้รับเงินย้อนหลังของเดือนเมษาพฤษภามิถุนา ก็รวมแล้ว เก้าร้อย บาท บวกกับการที่เราเริ่มใช้บัตรวันที่หนึ่งกรกฎาคมอีก สามร้อย ก็จะเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ แล้วเขาก็จะย้อนหลังให้เราแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนถึงวันสุดท้ายนั่นก็คือวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองห้าหกหก ซึ่งกลุ่มนี้นะคะจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกหก และจะได้รับสิทธิ์ย้อนหลังทั้งหมด หก เดือนนั่นก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย บาท แล้วจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ซึ่งก็สามารถทำให้กลุ่มนี้ได้รับเงินสำหรับรูดซื้อสินค้าสูงสุดถึง สองพันหนึ่งร้อย บาท แต่ถ้าหากว่าเรายืนยันตัวตนหลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกหก เป็นต้นไปนะคะ กลุ่มนี้จะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลัง แต่ยังคงมีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่ก็สามารถรับสิทธิ์รูดซื้อสินค้าได้เพียง สามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นข่าวสารที่ทางเราข่าวสายขวดและน้อยนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ